เอาละฮะก็ก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปวิดีโอนะครับวันนี้เนี่ยผมมีไอเทมเจ๋งๆมาแนะนำให้กับทุกคนด้วย ซึ่งส่วนตัวนะครับได้ซื้อมาลองใช้แกะกล่องออกมานะครับก็จะเป็นสายชาร์จที่แถมออกมาจากภายในตัวกล่อง หน้าตาก็เหมือนนาฬิกาปลุกทั่วไปใช่ไหมครับแต่ดีไซน์ของมันเนี่ยค่อนข้างสวยงามสไตล์โมเดิร์นเลยทีเดียว แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือลำโพงบลูทูธครับวิธีใช้ก็ง่ายๆเลย เปิดเครื่องลำโพงบลูทูธจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปที่ตั้งค่าอุปกรณ์ของเรา แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธเลือกคำว่า ACOME A5 ส่วนตัวนะครับชอบเปิดเอาไว้ฟังเพลงในระหว่างทำงานเสียงเบสของมันเนี่ยค่อนข้างแน่นและใช้ได้เลยทีเดียว ลองฟังกันดูเลยครับ
I had a damn good
ซึ่งตัวลำโพงบลูทูธ ACOME A5 ชิปบลูทูธระดับ
to leave without goodbye.
5.0 รวดเร็วและเชื่อมต่อระยะไกลถึง 10 เมตร มีจอแสดงผลสวยงามสไตล์โมเดิร์นเป็นกระจก มี 2 โหมดฟังก์ชันนาฬิกาปลุกอัจฉริยะ และลำโพงบลูทูธเบสแน่นระดับ Ultra Bass แบตเตอรี่นะครับสามารถใช้งานยาวนานได้ถึง 5 ชั่วโมง และยังรับประกันอีกถึง 12 เดือน ลำโพงบลูทูธ ACOME A5 ตัวนี้นะครับซื้อ 1 ได้ถึง 2 เลย เหมือนได้นาฬิกาปลุกและได้ลำโพงมา ราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะครับหากซื้อมาแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน